สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ วันนี้เรามาอัปเดตแตงร้านสักหน่อย เพิ่งจะจับเขาม้วนๆนะ โรยเมล็ด ไปเลย เนี่ยติดดอกแล้วแต่ยังไม่รู้ว่าจะติด ลูกมาให้กินหรือเปล่า รอลุ้นกันไป เนี่ยเราเอามาพันกับ เรานึกว่าเขาจะตายนะเนี่ย มะเฟืองหวานเนี่ย สรุปเขาแตกยอดออกมาน่ะ เยอะเลย ติดดอกด้วย แต่ข้างบนเขาแห้งไงเห็นป่ะ ข้างบนเขาแห้ง เนี่ย แตกออกมา ข้างบนดูแห้งๆนะไม่รู้จะติดหรือเปล่า นึกว่าเขาจะตายไงก็เลยเอาแตงไทยอ่อนไม่ใช่แตงร้านเด้โอ๊ยพูดผิด เอาแตงไทยอ่อนมาลง เพิ่งจะจับพันมัดๆไปนะเนี่ย โหไม่ค่อยได้ดูแลเลย หลังบ้านนี่ไม่ค่อยได้ดู เอาพริกมาลงไว้ แต่ทีนี้ เราหมักจากเศษอาหารไว้นะเนี่ยไม่รู้จะเป็นยังไงบ้าง กลัวเป็นกรดแล้วจะไม่โต คือถ้าหมักเศษอาหารแล้วยังย่อยสลายไม่ดีดินก็จะเป็นกรดปลูกอะไรก็ไม่ขึ้น นี่ก็เพิ่งตัด ไปปักชำ เนี่ยอยากให้ทุกคนปลูกมากเลย ผักหวานบ้าน ผักหวานบ้าน ตัดกิ่งปักชำเราจะบอกเสมอว่าเวลาตัดกิ่งเนี่ย ให้มีข้อ เดี๋ยวก่อนนะ เราพกมา นี่ เห็นไหม ให้ตัดตรงที่มีข้อ ตัดใต้ข้อเขาเนี่ย เนี่ย แล้วทิ่มลงดินเลย เดี๋ยวกันตัดออกให้หมดเลยนะเวลาเรา จะตัด ขยายพันธุ์ด้วยการปักชำ ของผักหวานบ้าน ตัดให้ล้นๆแบบนี้ นี่เอาออกให้หมดเลย การคายน้ำ แล้วก็จิ้มลงไป เนี่ยผักหวานบ้านเนี่ยจิ้มลงไปแบบเนี้ย เดี๋ยวเขาก็ติดง่ายผักหวานบ้านเนี่ย นี่ตัดไปปักชำข้างนอกหมดละ ตัดกิ่ง ปักชำติดง่ายขยายพันธุ์ง่าย เพาะเมล็ด ผักหวานบ้านอร่อย เดี๋ยวมาเก็บ เก็บกวาดหลังบ้านเพิ่งเสร็จเรียบร้อย เหนื่อย จำปีแม่จำปีแม่ <laughs> ไม่ค่อยได้บำรุงเลย กินไม่ได้ไง แล้วไม่ค่อยบำรุง อันนี้ก็ เดี๋ยวหาอะไรมาปลูกตรงนี้ดีกว่า อันนี้พริกอันนี้ แต่เราหมักเศษอาหารไว้ อันนี้ ตายไปเรียบร้อย น่าจะเป็นกรดเยอะไปหน่อย คือหมักเศษอาหารใครเนี่ย ใคร หมักเศษอาหารไม่นานแล้วเราเอา เมล็ดพันธุ์มาลงเนี่ย อาจจะตื้นไปหน่อย เจอกรด น้ำหมักจากเศษอาหารไปไม่รอด อันนี้ไม่รู้จะรอดไหมเนี่ย ขึ้นมาได้ขนาดเนี้ย ทนกรดดี อยากรื้อจังเลยเธอ ละมุดละมุด อยากรื้อละมุดออก แตกยอดมาดีนะ แต่ไม่รู้จะได้กินลูกหรือเปล่า ละมุดในกระถางเมื่อก่อนนี่ติดดกมากนะ ติดลูกดกจริงๆ ดกปีเดียวแล้วมั้ง อยากรื้อออกจัง นี่มาดูมะนาวนี่ที่ตัดแต่งกิ่งไปตอนนั้น ดูแตกยอดสวยงามมะ มีหนอนมาแทะนะหนอน เนี่ย ปลูกผักแบบปลอดสาร ถ้าไม่ดูแลดีๆ เราก็โดนศัตรูพืชแย่งไปกิน กระเจี๊ยบพันดก อันนี้แม่เพิ่งตัดกิ่งไปทำกับข้าว ผัดใส่หมูสามชั้น โหระพา นี่ก็กระเจี๊ยบพันดก จริงๆอ่ะ เราตัดยอดเขาทิ้งหมดเลยนะเนี่ย ตัดยอดเขาทิ้งหมดแล้วเขาแตกมาใหม่เนี่ย เห็นไหม ตอนแรกเขาต้นเล็กนิดเดียวใช่ป่ะ แล้วดูโทรมๆ เลยตัดสักกุดหมดเลย ตัดจนกุดเกลี้ยงเลยอ่ะ เริ่มติดดอกแล้ว ถ้ารากเขาแข็งแรงนะตัดให้กุดเขาก็จะโตเนี่ย คือตัดได้อ่ะ โอ้จำปีต้นนี้ สูง ยังไม่ได้ตัดแต่งเลยนะมะม่วงหาวมะนาวโหฮีต้นเนี้ย จ๋า จ๋า เดี๋ยวพี่หนุ่ยเรียกเอาของไหนๆก็ไหนๆแล้ว ถ่ายพี่หนุ่ยไปเลยแล้วกัน <laughs> พอดีถ่ายอยู่พอดีเลย พี่หนุ่ยเพื่อนบ้านที่น่ารักของเรา พอดีรั้วต่ำรั้วเตี้ยไงก็เลยส่งนู่นส่งนี่ให้กันได้ไงส่วนของแม่น้องไอนี่รั้วสูง <laughs> มา นี่ ชัดชัดชัดเลยเห็นไหมว่าพี่หนุ่ยให้อะไรมา <laughs> ขอบคุณมากๆนะคะพี่หนุ่ย
ไม่รู้ว่าเติมเอานะ
นี่
ไม่ได้ชิม
เอ้ย ขอบคุณมากนี่ผัดหมี่มีช่วยนะ ฮะ นี่เห็นไหมเพื่อนบ้านเราน่ารักไหมล่ะ โอ้โหสุดยอดไหม ได้อาหารละอ๋อพี่หนุ่ยนี่ ทำกับข้าวอะไรก็ชอบมาแบ่งเราตลอดเลยนะ ส่วนเราเวลาทำอะไรไม่ค่อยให้กล้าให้พี่หนุ่ยอ่ะกลัวพี่หนุ่ยกินไม่ได้ <laughs> ไม่กล้าแบ่ง เดี๋ยวเอาไปให้แม่ก่อนนะ พอดีเลย อัดคลิปพี่หนุ่ยติดไปด้วยเลย <laughs> หุยน่ากินไหมล่ะน่ากินไหมล่ะเนี่ยก่อนนี่ ให้ดูกระเจี๊ยบก่อน นะ นี่ กระเจี๊ยบที่เราตัดจนกุดเห็นป่ะ เห็นไหมเห็นไหม โตแล้วสูงด้วย เอ๊ะจำปีแม่ต้นนี้เป็นอะไรเนาะนี่ ไม่เป็นไรเดี๋ยวลองตัดแต่งกิ่งดู นี่ด้านข้างด้านหลังบ้านนะเนี่ย เราไม่ค่อยได้ถ่ายเท่าไหร่นะด้านหลังบ้านเนี่ย ฟิงโอ้โหฟิงรดน้ำต้นไม้ให้แม่ รั้วบ้านแม่น้องไอจะสูง <laughs> เราเลยไม่ค่อย ได้ส่งนู่นส่งนี่ส่งกันลำบากลำบาก อุ้ยขอแวะดูหน่อยสินี่มะนาวเป็นดอกพิเศษเดี๋ยวก่อนเดี๋ยววางให้แม่ก่อน อึ๊บ อ่ะ อ่ะ <laughs> ตาเอ๋ยาย อุ้ยกำลังทำอะไรเนี่ยเดี๋ยวดูแม่ก่อน อันนี้พี่หนุ่ยให้มา เอ้ยยายยิ้มหน่อยสิยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยเอ๊ะทำนี่ดูเตรียมทำขนมปังให้เราละ
เข้ามาทำไม
โอ้ยร้อนมากเลย
โอ้ร้อนเลย
ฟิงมา ฟิงมาฟิงออกมาลูกมา ฟิงเขาตามเราไง เห็นไหม ออกมาสิลูกมาเขาตามเรามา เดี๋ยวแม่จะดู มะนาวก่อน ดูซิโอ้โห ลูกเริ่มใหญ่แล้ว เห็นไหม มะนาว โตลูกโตดี ลูกเริ่มเนี่ยเริ่มใหญ่แล้ว มะนาวเป็นดอกพิเศษ โอ้ย แป้นดอกพิเศษ ดอกพิเศษสมชื่อนะคะ โซนเนี่ยหม่องมะนาว ถ่ายตั้งแต่หลังบ้านยันหน้าบ้านเลย ทยอยออกมาเยอะแยะ ติดดอกออกผลมาเยอะแยะเนี่ยเราเอาแกลบมาใส่ไว้นะเนี่ยเอาแกลบมาหมกไว้อีกทีหนึ่ง รากอย่าให้เขาโดนแสงแค่นั้นเอง เวลา คือ เขาวางอยู่บนพื้นปูนใช่ป่ะอันนี้วงบ่อ80นะ80เซนนะ ไม่มีฝาปิดนะจ๊ะ เราเอามะพร้าวสับรองไว้ทุกวงบ่อเลย แต่ถ้าใครจะทำแบบนี้เราอยากให้เอาหินมารองไว้ เพราะสึกกร่อนช้าแต่มะพร้าวสับเนี่ยเราจะใส่เป็นชั้นๆสมมติดินยุบเนี่ยดินยุบเราก็จะเอามะพร้าวสับมาใส่ มารองไว้แล้วก็เอาดินกลบ เป็นชั้นๆชั้นๆแบบเนี้ยเพื่อที่ให้เขามีโพรงอากาศ ดินก็จะได้ร่วนซุยตลอดเห็นไหม เพราะฉะนั้นปลูก มะนาวในวงบ่อซีเมนต์ที่วางบนพื้นปูน เขาก็ให้ผลผลิตเราดีมากๆถ้าเราดูแลเขาอย่างดี เขาจะ รากจะวนขึ้นมาหากินบนนี้ เพราะฉะนั้นอย่าให้รากเขาโดนแสงเราต้องหาดินมากรบหาแกลบมาหมกหามะพร้าวสับมาใส่ไว้หรือเอาเศษใบไม้มาใส่ไว้ เขาจะทำ เขาจะได้เจริญเติบโตงอกงามติดดอกออกผลให้เราอุ้ยไอ้เขียวสดดีจริงเลยนะเธอเนี่ย นี่กิ่งที่เราตัดปักชำเริ่มโตดีแล้วเห็นไหมปักชำแบบควบแน่นนะที่ใช้ถุงพลาสติก ใช่ถุงพลาสติกครอบไว้อะนี่เริ่มละเริ่มโตแล้ว กิ่งเริ่มแข็งแรงแล้ว นี่เดี๋ยวเราก็ต้องเอาหาอะไรมามัดเข้ามา เห็นไหม เขียวสดดีไหม ตรงนี้จะได้น้ำซาวข้าวบ่อยเพราะว่าเวลาแม่หุงข้าวเนี่ยเราก็จะเอามาสาดไว้ นี่ส่วนนี้เป็นกิ่งตอนกิ่งที่เราตอนเองกับมือ โตดีมากเลยนะเนี่ย โตดีจริงๆ สุดยอด นี่เดี๋ยวพอเด็ด เดี๋ยวเด็ดตรงนี้ออก เราก็จะตัดกิ่งเขาออกนะให้เขาแตกใหม่ เนี่ย สาเหตุที่ต้องตัดแต่งกิ่งเขาออกไปเพื่อให้ต้นเขาแบบ กิ่งก้านสาขาเขาออกมาแตกยอดมา balance กันไม่งั้นเดี๋ยวเอ็นไปถ้าเกิดกิ่งนี้เนี่ยเราเพิ่งตัดไปเนี่ยเขาก็แตกใหม่แล้วนะ ตอนแรกเขาเอียงด้านนี้มาเยอะมาก พาดู ยาวๆไปเลย อัปเดต แตงไทยอ่อนแล้วก็ยาวเลย <laughs> ต้นอะไรเนี่ยฮะ อยากรู้ว่าคืออะไรเนี่ย คนที่ดูคลิปเราจนจบคลิปเขาจะบอกได้นะอย่างคุณหลายๆคนนะ ที่เห็นใบปุ๊บก็รู้ปั๊บว่าเป็นอะไรงามจริงๆนะเนี่ยยังไม่กล้าถอนเดี๋ยวก่อนแต่เคยถอนไปบ่อยๆแล้ว สูงขึ้นมาอีกอะ ต้นอะไรก็ไม่รู้ รอผู้รู้ คุณต้นน่ะคุณต้นเกษตรก็น่าจะรู้นะ หลายๆคนน่ะน่าจะรู้นะว่าต้นอะไร เดี๋ยวรอคำตอบ พลูแม่พลูแม่ ไปแล้วฟิงฟิงไปทำงาน บ้านต่อ งานบ้านเยอะ อุ้ย อุ้ย <laughs> ถ้าชอบมะนาวจริงๆ พวงมะนาวถ้าน้องเป็นสาวบ้านอยู่ไกลลิบตา โอ้โหสวยงามไหม สวยงามเนาะ ป๊าเราเจาะสว่านอยู่ กำลังทำเพิ่มท่อประปาให้เรา แอบไปดูหน่อยดีไหม <laughs> ง่ายนักหรือกับการให้ฉันลืมเธอ มันง่ายเสมอ สำหรับคนใจหิน ค่ามันต่าง ห่างกันราวฟ้าดิน รักเกิดจากปลายลิ้น กับรักที่มาจากใจ อี
กินยาก่อน
ฮะ
กินยา
วิตายแล้วบอกให้เราไปกินยา <laughs> อยู่กันสองคนตายายกันนี่เพิ่งออกกำลังกายนะเฮียเนี่ยแล้วให้ใช้งานป๊าป๊ามา เนี่ยเพิ่มท่อให้เราเป็นไงจ๊ะโอ้ฝีมือดีนะเนี่ยปกติคอยชี้นิ้วสั่งชาวบ้านเขาเลย <laughs> วิศวกรไฟฟ้า นี่เราให้ อาเฮียเราย้ายมา ให้เรา เพราะเราจะต้องไม่เดินไม่
พูดว่ายาอีกแล้ว
เดินเข้าไปเกะกะ ย้ายหรือเพิ่มท่อ
ใช้คำพูดก็ผิด
อาเฮียเราเพิ่มท่อให้ เพิ่มก๊อกพูดผิด นี่ก็ตัดแต่งไปละ โอ้โหไหลไม่ยาวนี่เลยอ่ะจากหลังบ้านมาหน้าบ้านเลยอ่ะ ฟิง มะนาวก็เพิ่งตัดแต่งไปเหมือนกัน กุดมาแล้ว <laughs> เอาความขมขื่นไปทิ้ง แม่โขง ให้มันไหลลงไหลลงไหลลงไหล ลงทะเล เบื่อความรักจากคนร้อยเล่ห์เล่ลวงลึกกว่าทะเล สุดคาดคะเนสุดนับคะนา อาฟิงที่บอกแม่ร้องเพลงแล้วรำคาญไปแล้ว ทำงานบ้านต่อ แค่นี้นะ